สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ <laughs> แล้วนี้ก็กลับมาจากตัดหญ้านะคะ เห็นพลายจอคืออยู่ข้างทางพอดีเลยสวัสดีจ้า <laughs> เห็นพลายจอคือกำลังถูต้นไม้อยู่นะคะ นี่ถูเนื้อถูตัว ห่างหายจากหน้าจอไปหลายวันเลยนะคะ นี่ทั้งที่บ้านก็อยู่ใกล้กัน โอ้เวลาไม่ตรงกันสักที ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะคะสำหรับแม่ควาน <laughs> โอ้ยคันหัวคันหัว อายุ 49 ปีนะคะ เป็นช้างตกงาน โอ้ย <laughs> โอ้บังมิดเลยเนาะมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอ้มีอำพรางตัวด้วยนะคะดี มีอำพรางตัวด้วย มีอำพรางตัวด้วย นี่เหมือน มีใครเห็นพลายจอคือบ้างคะนี่บังสมิดเลย นิ่งมากเลยนะคะ ดูถ้าเกิดใครมาแบบยังไม่ ได้ตั้งตัวนี้ตกใจหมดเลยนะคะ นี่ตกใจหมดเลย เมื่อวานนะคะก็มี FC จากประเทศฮอลแลนด์นะคะคุณพี่อรวีนะคะ คุณพี่อรวีส่งคะแนนมาให้กับพลายจอคือนะคะ 1,000 คะแนนนะคะ 1,000 คะแนนต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่อรวีมากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูพลายจอคือนะคะ นี่เป็นช้างตกงานทางควานก็ตกงานเช่นเดียวกันนะคะนี่ แต่ยังไงก็เอาพลายจอคือมาเลี้ยงนะคะ มาเลี้ยงมาดูแล ช่วงสายๆทางน้องควานก็เอาไปผูกไว้ในสวนนะคะ เพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <laughs> เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็มี แม่ FC ส่งกล้วยมาให้นะคะ3 ถุงก็จะเป็นจาก ควานเจียวนะคะ ส่งมาให้ ไม่รู้แม่ FC ท่านไหนนะคะ ก็ไม่ได้ถามควานเจียวเลยวันนั้น เพราะว่าทางด้านควานโอ๊ตเป็นคนไปรับนะคะนี่ มาเย็นเลย แล้วก็คุณแม่ คุณพี่บุญมีนะคะ ส่งก๋วยเตี๋ยวมาให้อีก4 ถุงนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ โอ้หนุนไปเล่นโคลนแล้วทีนี้ <laughs> อยากจะไปอย่างเดียวนะคะนี่ จะได้เดินเล่นสบายเนื้อสบายตัวเขาหน่อย มีการขัดงาด้วยเอาแม่แม่ FC ท่านไหนสนใจอยากจะขัดงานะคะนี่ได้เลยได้เลย ปิดแล้วบ่ นี่เป็นความสุขของเขานะคะนี่ เผอิญว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย น้ำในสวนข้างหน้าบ้านก็จะมีน้ำขังนะคะดูเล่นโคลนเดินเล่นสบายเลย ทำอย่างกับเป็นสวนของตัวเองเลยนะคะนี่พลายจอคือนี่ สวนใครก็ไม่รู้เลย สบายมากสบายมากดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเขานอนกลิ้งได้ก็คงจะนอนแล้วนะคะนี่ หันหน้ามานี่น้อย มาอยู่นี่ ได้ไม่นานก็รู้สึกว่าผิวหนังเขาจะ รู้สึกว่าผิวหนังเขานี่จะ ดูดีขึ้นนะคะไม่เหมือนมาตอนแรกๆนี้ผิวหนังเขาจะเหี่ยว ย่นนะคะนี่พอได้เล่นโคลนบ่อยๆก็ ผิวหนังเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะนี่ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่ถามแม่ควานว่า เป็นช้างที่เคยโดนกะเหรี่ยง ใช้งานนี้กะเหรี่ยงแบบว่าเลี้ยงช้างโหดมาก ดีแล้วนะคะที่ทางพลายจอคือได้มาอยู่ จังหวัดสุรินทร์มาอยู่ในความดูแลของน้องควาน โอ้ปอนกล้วยด้วยปอนกล้วยด้วย วันนี้เอาพลายจอคือมาให้แม่แม่ FC ได้ ดูคลิปแรกเลยนะคะนี่ หล่อมากหล่อมากอายุ49ปีรุ่นราวคราวเดียวกันกับพี่ใหญ่เลยนะคะนี่ โอ้ใบหูนี่สุดยอดเลย อยากจะไปหาไอ้พลายสารวินนะคะยังไม่มีเวลาเลยขนาดพลายจอคืออยู่ใกล้ๆยังไม่มีเวลามาถ่ายคลิปเลยนะคะนี่ อยากจะไปหาพลายชะไอ สารวินซะแล้ว ได้ไปซื้อหญ้าที่ไหนมาไหมว่าบ้างไหม
บ้านน้อยคูณครับ
บ้านน้อยคุณ แล้วมีครอบครัวหรือยังนี่ ฮะ
มีแล้วครับ
มีแล้ว เอามีลูกกี่คน
สองคนครับ
สองคนผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงคนแรก
ผู้หญิงคนแรกครับรุ่นเดียวกับปั๊มมี่ครับ
คนที่สอง โอ้รุ่นเดียวกับปั๊มมี่นะคะมีลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนนะคะนี่ แล้วลูกเขาก็อยู่กับยายนะคะส่วนมากนานๆจะมานี่สักครั้งหนึ่งนะคะนี่ไม่ค่อยมา นึกว่าแต่ยังไม่มีครอบครัวโอ
มีแล้วครับ
้ FC <laughs> ท่านไหนว่าจะสนใจก็อกหักไปเป็นแถบเลยนะคะดีมีครอบครัวแล้ว โอ้ดูเล่นโคลนแบบสบายเลย คะแนนพอไหมไปซื้อหญ้ามาเท่าไหร่แปลงหนึ่งเท่าไหร่
ไป4ครับ 4,000 คะแนนครับ
4,000 คะแนน
ยัง
คะแนน
ติดเขาอยู่ครับ
ยังติดเขาอยู่อีกบ่ สับปะรดหมดหรือยัง
ยังครับผม
ยัง ดูแล้วรู้สึกว่าผิวหนังเขาจะดีขึ้นไหม น้องควาน
เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะดูไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นเหมือนกันนะคะนี่ มีสักวันไหมที่จะพาไปหาไอ้สารวินเขาคุ้นเคยกันไหมนี่เขาเคยอยู่ด้วยกัน
เคยอยู่ครับ แต่ควานคุ้นได้ควานเคยขี่ครับ
ควานเคยขี่ ไม่ทำไมไม่ชวนทางควานเขาพาสารวินมานี่หน่อย
ก็คือควานกับช้างยังไม่ค่อยแบบ
โอ้ยังไม่ค่อยแบบเต็มร้อยเนาะยังกล้าๆกลัวๆอยู่ เพราะว่าเพิ่งเอามาเลี้ยงนะคะเพิ่งเอามาเลี้ยงเราก็ยังไม่ไว้ใจเขาต่างคนต่างไม่ไว้ใจกัน รอให้คุ้นเคย นานกว่านี้หน่อย ทุกวันนี้ได้ไลฟ์ขายอาหารไหม
ก็ถ้า มีทางช่องไหนเขามาก็เขาไลฟ์ขายให้ครับ
<laughs> วันนั้นเห็นทางช่องขุมทรัพย์เนาะมาช่วยใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวสักวันจะจัดให้พลายจอคือสักวันนะคะนี่เดี๋ยวรอแบบ โอกาสเหมาะๆก่อนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย ยุงก็เยอะโอ้ย ถ้าไลฟ์นี้รู้สึกว่าขอไลฟ์เป็นช่วงกลางวันดีกว่าฝนไม่ตกถ้าช่วงเย็นนี้ไม่ได้แล้ว ฝนตกทุกวัน โอ้อะไรสบายเลยทีนี้นี่ถ้าเขาได้เล่นโคลนแบบนี้นะคะเขา เรื่องหญ้านี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะนี่เรื่องหญ้านี้ไม่ต้องกินก็ได้เล่นแบบนี้ทั้งวันนี่เป็นความสุขมากเลยนะคะสำหรับช้าง
คิดว่ารัฐทำ ว่าระบุบ้านนะ
วิ่งเหรอ
อ๋อควันออสมาจากไหนนี่ <laughs> ไปไหนมา
ไป
โอ้ไป
ปลูกหญ้าไปปลูกหญ้าครับ
ปลูกหญ้าต่ออีก โอ้นี่นะคะคะแนนจากคุณแม่คุณพี่อรวีนะคะ FC จากประเทศ
คือครับ
ฮอลแลนด์นะคะนี่ให้กับพลายโจคือนะคะ
ไปซื้อ หญ้าครับ
ไว้ซื้อยานะคะนี่โอ
ขอบคุ้ณครับผม
ขอบคุณครับขอให้ คุณพี่อรวีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ โอ้พลายโจคือบอกว่าขอหน่อยขออะไรขอกล้วยหรือขอคะแนน <laughs> ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณคุณพี่อรวีอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ รักและเอ็นดูพลายจอคือ ก็จะเอาไว้ซื้อหญ้าต่อไปนะคะเพราะว่า ยังให้คะแนนกับทาง เจ้าของหญ้ายังไม่ครบนะคะนี่ ก็จะมีทั้งหญ้าทั้งสับปะรดกินคงกันไปนะคะ มีอะไรจะ กล่าวไหม
ไม่มี ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผมค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ